นะคะ
ค่ะน่าจะเหมาะกับช่วงปลายปีนะคะ
ใช่ค่ะ
ช่วงต่อไปลดทุกๆค่ะ เราพบกับคนที่ได้ชื่อว่าเป็นนายหนังหญิงเก่งแห่งตำบลท่าเรืออำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ หนังตะลุงหญิงแอนธิดารัตน์ค่ะ เป็นอีกคณะหนึ่งที่ปกติเนี่ยก็จะมีงานชุกนะคะ ถูกจองคิวกันข้ามปีแหละค่ะ ถ้าเป็นสถานการณ์เมื่อก่อน เขาก็สืบทอดตามรอยครอบครัวมาเป็น ยี่สิบ กว่าปีแล้ว สืบสานศิลปะพื้นบ้านภาคใต้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหนังตะลุงและก็มโนรา แต่มาวันนี้ค่ะการแสดงที่เป็นเหมือนชีวิตจิตใจ เหมือนถูกแขวนไว้บนความไม่แน่นอน ส่งเสียงมาในรถทุกๆค่ะ
สวัสดี สบายดีกันหรือเปล่าจ๊ะ สบายดีครับ
ชื่อนางสาวธิดารัตน์ เกตุโรจน์นะคะ ชื่อเล่นชื่อแอนนะคะ แล้วก็มีชื่อคณะหนังนะคะ ชื่อว่าหนังตะลุงหญิงแอนธิดารัตน์นะคะ ตะลุงบัณฑิต ปกติหนังตะลุงมโนรา หรือว่าศิลปวัฒนธรรม ต่างๆเนี่ยนะคะ ก็จะ มีเจ้าภาพมาติดต่อเป็นข้ามปีข้ามเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บาง บาง บางครั้งเจ้าภาพก็มีมัดจำบ้างไม่มีบ้าง แล้วก็งาน อย่างเนี้ยถูกเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปเรื่อย
โนรานะคะวันนี้เรามาถ่ายเอ็ม
แล้วส่วนเงินที่มัดจำมาก็
วี นะคะ
ก็ช่วงในสภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ ก็เอามาจ่ายใช้จ่ายใน ในครอบครัวหมดอาชีพเสริมก็คือ
เบื้องหลังการถ่ายทำเหมือนดังต้องติดแควนก็อ่ะ
เมื่อก่อนก็คือขายกาแฟ
รอยหนุ่ยรอยและไต่ตองปีไม่เลยเต็งเลย
นะคะ แล้ว พอขายกาแฟปั๊บโดนวิกฤตโควิด แบบเนี้ยค่ะ แล้วก็คนที่ทำงานอยู่ที่กรุงเทพเขาก็กลับบ้านเกิดมา แล้วก็ พอมีอยู่ร้านหนึ่งของเราขายกาแฟก็ร้านต่างๆก็ผุดขึ้นมาขายขาย เพราะเขาก็ไม่รู้จะทำอะไรใช่ไหมคะ ก็มีการแข่งขันกันแบบนี้ค่ะ เราก็ต้อง เอ่อดิ้นรนต่อสู้อีก ก็ช่วงนี้วิกฤตหนักมากจริงๆ ก็เลยปิดกิจการ ฝึก ฝึกร้องเพลงไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำช่อง YouTube เพราะว่า
อืม
ไม่มีงาน
นะคะได้ในเพลง
เราก็ไม่รู้จะดิ้นรนทางไหนเราก็
ระนองแคนยอนนะคะโดย
เอ่อลองใช้โซเชียลที่อยู่กับบ้านในช่วง
ค่ะ
ช่วงโควิดเนี่ยค่ะเปิดทำช่องเองเมื่อก่อนก็ทำช่องเองไม่เป็นก็ศึกษาจาก
อืม
Google YouTube ก็ลองเปิดช่องแล้วก็อัดอัดคลิป
อืม
อัดคลิปของวิดีโอของเราหรือว่าไลฟ์สไตล์ของนายหนังชีวิตศิลปินอย่างเงี้ยออกการทำกับข้าวบ้างนะให้ให้อยากจะเผยแพร่วัฒนธรรมด้วยอะค่ะแล้วก็เราก็จะได้เตรียมพร้อมเมื่อโควิดหมดเนี่ยเราก็จะได้แบบแสดงแบบเต็มที่พอผ่อนคลายมากขึ้นก็
อืม ค่ะ อืม อืม
มีมีงานที่ที่ติดต่อมาในเรื่องของของของงานการแสดงนี่แหละค่ะแต่ว่า
อืม
ก็ยังไม่ไม่ชัวร์เพราะว่าเจ้าภาพบอกว่าต้องรอรอพื้นที่แต่ละจังหวัดให้
อืม
กระทรวงของสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยเปิดว่า ศิลปินสามารถไปเล่นได้คือยังบอกไม่ได้ค่ะตอนตอนตอนนี้ค่ะแต่ว่าก็เริ่ม
ค่ะอืม
เริ่มติดต่อมาแต่ยังไม่มีมัดจำเพราะว่ายังไม่ชัวร์ทั้งเจ้าภาพและ
อืม
ศิลปินเองเนี่ย ขอให้ทุกท่านโชคดีพี่น้องเออ นั่งแอนอวยใจ ขอให้ปลอดภัยจากโควิดใช้ชีวิตให้วิบวับวิบวับอ้าวปั๊บปั๊บถึงถึงปั๊บปั๊บอ้าวสวัสดีครับ
มีภาพชีวิตในหนังหลังม่านเวทีที่เราอาจจะไม่ได้เห็นได้ง่ายๆ ชมได้ที่
ค่ะ
YouTube นะคะ ของหนังตะลุงหญิงแอนชื่อนี้เลยแล้วก็ถ้าสนใจติดต่อจ้างงานค่ะ
อืม
ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด ค่ะ
ค่ะคุณผู้